เอาสเปคไหนดีอะ
ผมขอแบบดีๆแต่ราคาถูกอะพอ
สวัสดีครับคุณเอส
สวัสดีครับผม
ผมมาวัดงานเนี่ยวันนี้วัดงานตรงไหนครับเนี่ย
เนี่ยจะทำออฟฟิศใหม่ตรงเนี้ย
แล้วออฟฟิศเนี่ยจะใช้ชุดอะไรบ้างครับ
ก็จะมีบานเลื่อนบานกระทุ้งชุดสวิงแล้วก็กั้นห้องนะครับ
คุณเอสครับแล้วเอาสเปคไหนดีอะ
สเปคนั่นเหรอ ช่างผมขอแบบดีๆแต่ราคาถูกอะพอมีไหม
ดีๆแต่ถูกๆ
ของถูกและดีอาจจะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็นของถูกและมีความคุ้มค่าครับ ขอแนะนำ 168 อลูมิเนียมนะครับ เฟรมบนเราจะมีลักษณะเป็นซี่หวี ข้อดีของมันก็คือจะทำให้บานเลื่อนเนี่ยมันแน่นไม่โบก แต่ว่ายังมีความลื่นอยู่ มันจะไม่หนืดนะ ส่วนเฟรมล่างนะครับสำหรับน้ำสาดมาครับ ป้องกันน้ำได้ดีระดับหนึ่ง เพราะว่ามันเทนะครับ
168 อลูมิเนียมตอนนี้ก็ขายอยู่ที่สีขาวสีดำกิโลละ139 บาทนะครับสำหรับสีชากับสีขาวฟ้าลดล้างสต็อก125 บาท
อยากรู้ราคาติดต่อได้ทุกสาขานะครับ 3D ALUMINIUM